สวัสดีครับ ตอนนี้สมเด็จ 6 พิมพ์มาแล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะจัดการแพ็คส่งให้นะครับ มาครบกำหนดเลยนะครับ ทั้ง 6 พิมพ์ 3 พิมพ์นะครับ ซีลยังสภาพเดิมนะครับ 2 วันน่าจะถึงนะครับ รอแป๊บหนึ่งครับผม